สวัสดีครับผมณัฏฐ์ กิจจริตนะครับในเรื่อง 14 ครั้งเนี่ยรับบทเป็นต้อครับ
สวัสดีค่ะณิชาณัฐณิชานะคะรับบทเป็นกิฟค่ะในเรื่อง14ครั้ง
ครับโอเคต่อไปเดี๋ยวจะเป็นเกมถามเร็วตอบเร็วนะครับ
ได้ค่ะ
ได้ครับ
ครับโอเคครับคอนเซ็ปต์คือคุณจะเลือกอะไรถ้าอยู่ในปี 2546 นะครับ
ค่ะ
เข้าร้านเช่า VCD หรือเข้าร้านเช่าการ์ตูน
ร้านเช่าการ์ตูนค่ะ
การ์ตูนครับ
PCT หรือ Nokia 3310
โนเกียครับ
พี โนเกียค่ะ
ส่งจดหมายหรือใช้ตู้โทรศัพท์สาธารณะ
จดหมายครับ
ใช้ตู้โทรศัพท์ค่ะ
เล่นเกมเศรษฐีหรือเล่นผีถ้วยแก้ว
เล่นผีถ้วยแก้วค่ะ
เทียบเศรษฐีครับ <laughs> กลัวผี
ขอเบอร์หรือขอเมลครับ
ขอ เบอร์ค่ะ
ขอเบอร์ครับ
ดูทีวีหรืออ่านแมกกาซีน
ทีวีครับ
อ่าน magazine ค่ะ
โอเคครับงานช่วงสุดท้าย
เย้ ค่ะก็ฝากทุกคนนะคะมาดู14อีกครั้งที่ Major Cineplex ด้วยนะคะ
ผมเชื่อว่า 14 ครั้งเนี่ยจะพาทุกคนกลับไปสำรวจว่าจริงๆแล้วไอ้คำว่าคิดถึงของเราเนี่ย มันไปได้ถึงขนาดไหนนะครับ
มาย้อนวันวานมาคิดถึงวันเก่าๆที่เป็นเรื่องดีๆไปด้วยกันนะคะก็หวังว่าทุกคนได้ดูแล้วจะ feel good ไปกับพวกเรานะคะ
เชิญชวนนะครับ 12 ตุลานี้เป็นต้นไปที่ Major Cineplex นะครับ 14 ครั้ง ILoveYouTwoThousand ครับ 4 ปีไม่กลับบ้านกลับช่องอะไรอย่างงี้ อยู่ๆหายตัวไปอย่างงี้เป็นเพื่อนกันอยู่ปะวะ
ถ้าหากรักนี้ไม่บอกไม่พูดไม่กล่าว